One News ตรงไปตรงมา
เอาละไปกันถึงอีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะฮะก็เป็นเรื่องของการประกาศผลรางวัลนะครับที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่
อ่า ฮะ
5 แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะกับงานนี้ครับ The Guitar Mag Awards 2016 นั่นเองนะครับซึ่งงานนี้ก็ถือได้ว่าทางฝั่งแกรมมี่ของเราคว้าไปเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ
6 รางวัล
โอ้โ
โอ้โมีรางวัล
ไม่น้อย
ห
อะไรบ้างเอ
มีแต่ข่าว่ดีค่ะ
ย
อ่ะมีรางวัลบ้างนะครับไปดูพร้อมกันเลยครับ
วันนี้
ครับ
เป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่มอบให้กับศิลปินทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของวงการดนตรีไทยสำหรับ The Guitar Mag Award 2016 ที่จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Debut to Tribute เพลงที่แจ้งเกิดแต่เพลงนั้นที่ฉันเปิด โดยในปีนี้เองบริษัท GMM Grammy ก็สามารถกวาดไปได้ถึง 6 สาขารางวัลด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรางวัล New Wave of the Year ที่ตกเป็นของนักร้องคลื่นลูกใหม่อย่างอะตอมชนะการ ในขณะที่วง 25 Hour ก็คว้าไปถึง 2 สาขารางวัล ไม่ว่าจะเป็นวงดนตรียอดเยี่ยมแห่งปี Best Band of the Year และ Best Producer of the Year อย่างเจมณฑลจีรา ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเพลงไม่เคย ที่ซึ้งกินใจคนทั้งประเทศ ส่วนรางวัล Best Songwriter of the Year ตกเป็นของฟองเบียร์ปฏิเวชอุทัยเฉลิมจากเพลงเธอเก่ง ผลงานของวง Jetset'er ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังส่งผลให้ทั้ง 4 หนุ่มคว้ารางวัล Best Choice of the Year ไปครองได้อีกหนึ่งรางวัล ต่อด้วยรางวัลเพลงที่ได้รับความนิยมแห่งปี Single Hit of the Year ตกเป็นของหนุ่มๆวงลาบานูนจากเพลงเชือกวิเศษ ที่ก็สร้างความตื้นตันใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ มาลุ้นกันต่อกันที่รางวัลนักร้องฝ่ายชายยอดนิยมที่ในปีนี้ตกเป็นของสิงโตนำโชค ส่วนทางด้านของนักร้องยอดนิยมฝ่ายหญิงก็ตกเป็นของนักร้องสาวเสียงทรงพลังแก้มวิชญานี
ดีใจมากๆค่ะ มันเป็นอีกรางวัลหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะมีกำลังใจในการทำงานต่อไป ไม่ใช่แค่การร้องเพลงอย่างเดียว การที่เราจะได้ทำงานในวงการที่เรารักอย่างนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ เลือกเราแล้วก็ให้โอกาสเราในการที่เราได้มาวันนี้ นอกจากร้องเพลงแล้วแก้มก็ยังมีโอกาสได้ทำรายการสีโพธิ์ดำด้วย นั่นคือการฝึก ให้แก้มรู้สึกว่าพัฒนาตัวเองมากขึ้น
นอกจากการมอบรางวัลแล้ว The Guitar Mag Award 2016 ยังมีโชว์พิเศษจากศิลปินมากมาย ที่ต่างก็นำผลงานเพลงแจ้งเกิดมาขับร้องในงานนี้อีกครั้ง รวมไปถึงหนุ่มๆวงลาบานูนที่นำเพลงยามจากอัลบั้มแรกมาร้องให้ฟังกันสดๆอีกครั้ง พร้อมทั้งยังพาเหรดเพลงฮิตจากอัลบั้มใหม่มาปิดท้ายงานประกาศผลรางวัล Guitar Mag Award ในปีนี้อีกด้วยค่ะ
One News ตรงไปตรงมา